สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ Vector Model ครับ โดยการใช้โปรแกรม ArcMap หรือ ArcGIS นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีข้อมูลป่าสักโมเดลก่อนนะครับ จากนั้น เราจะนำเข้าข้อมูลนะครับ ผมจะเลือกข้อมูล เอ ห้าหนึ่งสามแปด เอ ห้าสองสามแปด เอ ห้าสองสามแปด ไอ วี แล้วก็ เอ ห้าสองสามเก้า ครับ จากนั้นผมจะทำการ merge ข้อมูลเข้าด้วยกันนะครับ โดยใช้คำสั่ง merge ไปที่ Geoprocessing นะครับ เลือกคำสั่ง merge Input เราจะนำสี่ชั้นข้อมูลที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ ช่อง Output นะครับ ให้เราเซฟ เราจะเซฟเป็นชื่อ admin นะครับ เซฟแล้วกดโอเคได้เลยครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ผมได้เมิร์จข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นผมจะนำอีกสี่ข้อมูลเข้ามาเพื่อรวมตารางกันนะครับ โดยเลือกข้อมูล แอล ยู เอ เอ็ม พี นะครับ เข้ามา แอล ยู code แอล ยู พี อาร์ วี แล้วก็ แอล ยู ต่ำนะครับ การรวมข้อมูลนะครับ เราต้องเปิด Attribute Data ของ Admin ขึ้นมาก่อน แล้วก็ ผมจะทำการรวมข้อมูลของชั้นข้อมูล แอล ยู พี อาร์ วี ก่อนนะครับ ก็เปิดตารางขึ้นมาอีกเหมือนกัน แล้วเราก็ดูว่าหัวฟิลมีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับ พี อาร์ วี ไอ ดี เมื่อดูความสัมพันธ์เราก็ต้องรู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบใด อย่างอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่งนะครับ ผมก็เลือก Join and Relate แล้วเลือกคำสั่ง Join ครับ ช่องแรกนะครับ ผมจะเลือก เอ่ พี อาร์ วี ไอ ดี นะครับ ช่องที่สองผมก็จะเลือก แอล ยู พี อาร์ วี ช่องที่สามก็เลือก พี อาร์ วี ไอ ดี ครับ จากนั้นกดโอเคครับ นี่คือชั้นข้อมูลที่ได้มานะครับ จากนั้นก็ทำการรวมข้อมูล แอล ยู เอ เอ็ม พี นะครับ ก็เปิดตารางเหมือนเดิม ดูความสัมพันธ์ด้วยครับ เป็นความสำคัญแบบกลุ่มต่อหนึ่งนะครับ ก็ไปคำสั่ง join relate และเลือก join ครับ ช่องแรกนะครับ ให้เลือก เอ เอ็ม พี ไอ ดี ครับ ช่องที่สองก็ แอล ยู เอ เอ็ม พี ครับ ช่องที่สามก็ เอ เอ็ม พี ไอ ดี ครับ ก็กดโอเค จากนั้นก็รวมข้อมูล แอล ยู ที เอ เอ็ม ครับ เปิดตารางออกมา ดูหัวฟิลครับ เป็นความสัมพันธ์แบบ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ไปที่คำสั่ง join relate และเลือก join ครับ ช่องแรกนะครับ ก็ต้องเลือก เอ ดี เอ็ม ไอ ดี ช่องที่สองก็ แอล ยู ที เอ เอ็ม ช่องที่สามก็ เอ ดี เอ็ม ไอ ดี ครับ กดโอเคครับ เมื่อผมรวมข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดตารางไปครับ จากนั้นผมจะนำข้อมูล เดม เข้ามานะครับ และทำ buffer โดยไปที่คำสั่ง geoprocessing นะครับ กดที่ buffer input ข้อมูลนะครับ ผมจะใช้ dem ส่วน output feature ผมจะเซฟเป็นชื่อ dem ห้าร้อย ครับ ส่วน distance นะครับ ผมจะใส่ ห้าร้อย แล้วเลือกนี้เป็นมิเตอร์ แล้วกดโอเคได้เลยครับ และนี่คือผลลัพธ์ของ dem ห้าร้อย ที่ได้ทำการ buffer มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการตัดขอบเขตนะครับ ไปที่คำสั่ง geoprocessing นะครับ เลือกคลิปนะครับ Input ข้อมูลผมจะใส่เป็น admin นะครับ ส่วน clip feature ผมจะใส่ dem ห้าร้อยครับ แล้วช่อง output ผมจะตั้งชื่อว่า admin ห้าร้อยครับ ช่อง xy ก็ใส่ ห้าร้อย ครับ Enter จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นผมจะได้ admin ห้าร้อย มานะครับ จากการคลิปข้อมูล หลังจากนั้นเราก็นำข้อมูลเข้ามาอีกนะครับ เป็นข้อมูลพื้นที่นะครับ ผมจะนำข้อมูล ไอ ห้าหนึ่งสามแปด ไอ ห้าสองสามแปด ไอ ห้าสองสามแปด ไอ วี ไอ ห้าสองสามเก้า ครับ นะครับ ผมจะทำการ merge ข้อมูลให้เป็นแผ่นเดียวกันครับ ไปที่ Geoprocessing นะครับ เลือกคำสั่ง merge Input ข้อมูลผมจะเลือกข้อมูลที่ผมได้นำเข้ามาเมื่อกี้ครับ สี่ชั้นข้อมูลครับ ช่อง Output นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Land Use จากนั้นกด Save แล้วกดโอเคได้เลยครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้ merge ข้อมูลเข้าด้วยกันแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะนำข้อมูลตารางเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่เปิด Open Attribute ของ Land Use ออกมาครับ แล้วก็ แอล ยู Code นะครับ ผมจะนำข้อมูลเข้าด้วยกันนะครับ ต้องดูหัวฟิลด์ก่อนครับว่ามีอะไรเหมือนกันบ้าง L U code จากนั้น ก็ดูว่าเป็นความสัมพันธ์แบบใด อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการ join relate ครับ แล้วก็เราก็เลือก join ช่องแรกครับ ให้ใส่ L U code ช่องที่สองก็เลือก L U code ครับ ช่องที่สามก็ L U code ครับ จากนั้นกดโอเค นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับ ก็ปิดตาราง จากนั้นผมจะทำการตัดข้อมูลนะครับ ไปที่คำสั่ง geoprocessing และเลือกคำสั่ง clip ครับ input ผมจะเลือก land use ครับ ส่วน clip feature ผมจะเลือก แดม ห้าร้อย ครับ ช่อง output ผมจะเซฟเป็นชื่อ land use ห้าร้อย จากนั้นกด save ช่อง x y เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้นกดโอเคเลยครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้มานะครับ จากการตัดข้อมูลครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ ผมก็จะทำการ union ข้อมูล land use ห้าร้อย กับ admin ห้าร้อย เข้าด้วยกันนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่ง geoprocessing นะครับ และเลือก union ครับ ช่อง input นะครับ ผมจะเลือก land use ห้าร้อย กับ admin ห้าร้อย ครับ ช่อง output นะครับ ผมจะเซฟชื่อเป็น final ครับ จากนั้นกด save แล้วกดโอเคได้เลยครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ จากนั้นผมก็เปิดตารางดูข้อมูลว่าเข้าหมดหรือยังครับ หลังจากนั้นผมจะคำนวณหาพื้นที่นะครับ ก่อนอื่นต้องไปที่ Table แล้วก็เลือก Add Field ครับ เราจะสร้างหัว field ขึ้นมานะครับ หัว field นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น area นะครับ ส่วนอันนี้ผมจะเลือกเป็น float นะครับ ทศนิยมผมให้เป็นสองตำแหน่ง ก็จำนวนข้อความให้เป็นยี่สิบครับ จากนั้นผมก็โอเคได้เลยครับ จากนั้นเรามาทำการหาคำนวณพื้นที่นะครับ ไปที่คำคลิกขวาแล้วก็เลือก เลือกคำสั่ง จากนั้นนะครับก็เลือกคำสั่ง calculate นะครับ กดตอบ yes อันนี้ให้เป็น area นะครับ แล้วกดโอเค พื้นที่ที่เราได้ก็ออกมาครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ เราก็จะนำเข้าข้อมูลนะครับ ไปที่โปรแกรม Excel นะครับ เราก็ไปเปิดไฟล์ที่เราได้ทำการเซฟไว้นะครับ ที่เราได้บันทึกไว้ ไฟล์ที่ชื่อ Final นะครับ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น all field ก่อนนะครับ แล้วเลือก Final Final ต้องเป็น .dbf ด้วยนะครับ จากนั้นกดเปิดมาเลยครับ เมื่อแสดงข้อมูลแล้วให้เราไปที่คำสั่งแทรกครับ แล้วก็คำสั่งนี้กด จากนั้นนะครับก็ไปที่คำสั่ง private นะครับ ให้มันเลือกทั้งหมดเราก็ตกลง จากนั้นเราจะเลือกข้อมูลนะครับ ที่เราใช้นะครับ เราจะเลือก L U P R V L U P R V P R V หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก L U A M P L U A M P A M P หนึ่งครับ แล้วก็เลือก L U T A M L U T A M T A M ครับ แล้วก็ L U code นะครับ L U code A S S นะครับ แล้วก็ area ครับ เพื่อดูพื้นที่ครับ และนี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ กลุ่มพวกผมขอขอบคุณครับ